หลังจากเมื่อช่วงบ่ายฝนตกหนักมากๆ แล้วก็ลมแรงมากๆนะคะ น้ำพามาชมบรรยากาศรอบๆ ที่พักของแม่แดงหมาจรกอไผ่ หรือแม่แดงหมาจรที่เคยออกลูกที่กอไผ่ ที่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ติดตามมานะคะ รวมถึงเจ้าด่างที่อาศัยอยู่ที่กอไผ่กับแม่แดงด้วยนะคะ แม่แดงพักอาศัยอยู่ที่นี่แล้วก็ทำหมันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาพักฟื้นหลังจากทำหมันที่นี่นะคะ เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาฝนตกหนักมากๆค่ะ เราไปดูนะคะว่าแม่แดงกับ เจ้าด่างของเรานั้นเปียกฝนหรือเปล่านะคะ นี่นะคะดูที่พื้นนะคะ ฝนก็เกือบสาดเข้าไปถึงนะคะ อันนี้ก็คือเจ้าด่างของเรากินข้าวแล้วนะคะ กินข้าวเย็นเรียบร้อยแล้ว กินยาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็คือแม่แดงของเรา แม่แดงหมาจรกอไผ่หรือแม่แดงที่เคยออกลูกที่กอไผ่นั่นเองนะคะ ไปทำหมันมาแล้วนะคะ ผ่านไปวันที่สามผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ แต่เราก็ยังต้องใส่ลำโพงหรือคอล่าที่คออยู่ เพื่อป้องกันไม่ให้น้องดึงผ้าปิดแผลหรือกัดแผลนั่นเองนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวน้ำจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆ หลังจากที่ฝนตก บริเวณรอบๆที่พักของแม่แดงหมาจรและเจ้าด่างเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวน้ำจะพาไปดูค่ะ ออกจากที่พักมานะคะ ออกจากที่พักของแม่แดง หมาจรกอไผ่มาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวน้ำจะพาไปดูนะคะ พาไปดูใกล้ๆที่พัก คุณพ่อก็มาเอาน้ำออกจากที่นานะคะ ให้ไหลเข้าสู่สระ แบบนี้นะคะ นี่นะคะ เป็นภาพที่เห็นว่าระบายน้ำออกจากที่นาให้ลงสระนะคะ แล้วก็มีปลาด้วยนะคะ ตรงนั้นน้ำเห็นปลาด้วยนะคะ นี่นะคะ แกก็ระบายน้ำออกจากที่นานะคะ นี่คือบรรยากาศภาคอีสานนะคะ ภาคอีสาน ยามเย็นหลังจากที่ช่วงบ่ายฝนตกมากๆ ฝนตกหนักเลยค่ะ แล้วก็ฟ้าแรงมากๆนะคะ นี่นะคะ น้ำพามาดู บรรยากาศที่ท้องนานะคะ นี่นะคะ ฝนตกท่วมนาเลยนะคะ เมื่อเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาฝนตกหนักมากๆนะคะ นี่คือนาข้าวที่อยู่บริเวณใกล้ๆกับที่แม่แดงอาศัยอยู่นะคะ บริเวณรอบๆนี้ น้ำท่วมเจิ่งนองไปหมดแล้วนะคะ อันนี้ก็คือกอไผ่ที่แม่แดงหมาจรของเราเคยออกลูกที่นี่นั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นที่พักอาศัยของแม่แดงอยู่ณขณะนี้ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือบริเวณรอบๆที่แม่แดงหมาจรกอไผ่อาศัยอยู่ณปัจจุบันนี้นะคะ รวมถึงเจ้าด่างด้วยนะคะ และนี่ก็คือที่พักของแม่แดงกับเจ้าด่างนะคะ ก็ปลอดภัยดีนะคะ ปลอดภัยดี ปลอดภัยดี อาจจะมีเหมือนละอองฝนจากต้นไผ่ ก็คือฝนตกลงใส่ใบไผ่แล้วก็มีลมก็ทำให้มีฝนสาดเข้าไปบ้าง แต่น้ำลองจับกรงดูแล้วก็ไม่ถึงน้องนะคะ ไม่ถึงตัวน้องนะคะ น้ำให้น้องกินข้าวแล้วทำความสะอาดกรงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้น้องกินยาแล้ว อะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือบรรยากาศหลังจากที่ฝนตกหนักมากๆนะคะเดี๋ยวดูพาไปดูอีกด้านหนึ่งนะคะ ของที่พักอาศัยของแม่แดงของเรานั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศท้องนานะคะ รอบๆนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าคืนนี้ฝนจะตกอีกไหมนะคะ นี่คือบรรยากาศรอบๆนะคะ บริเวณนี้ไม่มีบ้านพักอาศัยนะคะ ไม่มีบ้านคนอาศัยอยู่นะคะ เป็นท้องนาทั้งหมดนะคะ เป็นท้องนาที่ทำนาทั้งหมดนะคะ บริเวณนี้ แล้วก็นับจากต่อไปนี้ <laughs> อีกหลายเดือนนะคะ อีกหลายเดือนถึงจะมีคนเข้ามาเลี้ยงวัวได้ เพราะเขาเริ่มฤดูการทำนาข้าวแล้วนะคะ เริ่มฤดูการทำนาแล้วนะคะ นี่คือน้ำนะคะ ฝนตกมากๆ บริเวณที่พักของแม่แดงตรงนี้นะคะ ถ้าลมไม่แรง นี่คือใบไผ่นะคะ ต้นใบใบไผ่ เวลาฝนตก แล้วมีลมจะทำให้ใบไผ่นั้น พัดน้ำเข้าไปเข้าไปในที่พักอาศัยของแม่แดง แต่ก็ไม่ถึงกับสาดจนเปียกนะคะ เน้นนะคะว่าลมพัดสาดแม่แดงกับเจ้าด่างไม่ถึงเปียกนะคะ เพราะว่าที่นอนของน้องไม่เปียกนะคะ น้ำจับแล้วน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วไม่เปียกนะคะ นี่คือบริเวณรอบๆนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจแม่แดงหมาจรกอไผ่ทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านมากๆที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้น้ำและแม่แดงกับเจ้าด่างหมาจรกอไผ่ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาให้กำลังใจทุกๆคลิป เกี่ยวกับน้องหมาหมาจรที่น้ำเลี้ยงดูอยู่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ นี่คือบรรยากาศรอบๆช่วงเย็นนะคะ ขอบคุณค่ะ